บริเวณนี้เป็นบริเวณกลางเมืองคุนหมิงเป็นถนนช้อปปิ้งแหละ ย่านช้อปปิ้งต่างๆ ย่านช้อปปิ้งหลักๆเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ถ้าหาข้อมูลมานะ มันจะชื่อว่าหนานผิงเจียหรือว่าหนานปิงเจียนะครับเพื่อนๆ ร้านโปรแกรมที่ในทัวร์เขาเขียนไว้ก็คือ ช้อปปิ้ง street คุนหมิง ถนนช้อปปิ้งคุนหมิง แล้วก็ช้อปปิ้งร้านป๊อปมาร์ทนะครับ โปรแกรมแรกเนี่ยทัวร์เขาจะพาเราไปนัดจุดก่อน แล้วเขาก็จะพาเราเนี่ยเดินไปที่ร้านป๊อปมาร์ทก่อน เพราะว่าตอนนี้ป๊อปมาร์ทเนี่ยค่อนข้างจะบูมมากๆเลยนะ คนไทยนี่ฮิตมากๆนะครับ ป๊อปมาร์ทก็อยู่บริเวณหนานพิงเจียเนี่ยแหละ ไปเที่ยวจีนหลายๆรอบตอนแรกไม่อินกับป๊อปมาร์ท ไปๆมาๆพาไปเดินเรื่อยๆ ได้ของจากป๊อปมาร์ทมาทุกครั้งนะครับ ทีนี้มาดูบรรยากาศช้อปปิ้งตามห้างต่างๆ แล้วก็ตึกต่างๆ บริเวณหนานพิงเจียบ้างดีกว่าว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมนะผมขอบรรยายเล่าตามความรู้สึกเลยละกัน มันก็จะเป็นบริเวณช้อปปิ้งที่เป็นห้างแหละเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าออกมาด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งที่แบบยาวไปเลยนะ มีทั้งของกินของใช้ของฝากของแบรนด์เนมเนี่ยอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าทัวร์ให้โปรแกรมเรารอบนี้ค่อนข้างจะนานนะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แต่ผมบอกไว้เลยนะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที หรือว่า สองชั่วโมง สามชั่วโมงที่เนี่ยก็ไม่พอครับ อยู่กันได้เป็นวันๆเลยนะ มันเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบมีทั้งตึกห้าง แล้วก็มีทั้งถนนตรอกโบราณนะครับ ของกินของใช้ของฝากนี่มีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเพื่อนๆมาเองเป็น backpacker รวมจนถึงรอบหน้าถ้าผมมาคุนหมิงเนี่ย ผมก็จะเลือกพักแถวๆนี้แหละครับ ก็จะช็อปตามห้างตามตึกนี่แบบให้จุใจเลยนะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบในรอบนี้มันไม่เพียงพอจริงๆนะครับ ที่บอกว่าเป็นถนนโบราณตึกโบราณเนี่ยมันก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันแหละ เดินเลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็ถึงบริเวณที่เป็นตึกโบราณแล้วนะ เออ อันนี้มันก็เป็นอีก feel นึงนะ ที่อื่นๆเนี่ยมันไม่ได้แบบนี้นะ ที่อื่นๆเนี่ยมันจะเป็นถนนช้อปปิ้งแบบค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็สมัยใหม่หน่อยนะ แต่ที่เนี่ยมันมีทั้งสมัยใหม่แล้วก็เป็นตึกโบราณหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆ จำลองอยู่ติดๆกันเลยนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาคุนหมิงเนี่ยขอให้มาพักย่านนี้แหละ ย่านหนานพิงเจียเนี่ยได้เที่ยวช้อปปิ้งแบบถนนจริงๆเลย ถนนช้อปปิ้งแบบทันสมัย แล้วก็มาได้ถนนโบราณซึมซับบรรยากาศความรู้สึกแบบนี้ ผมว่าคุ้มค่าสุดแล้วนะครับ มาพักแถวๆนี้นะ ได้สองบรรยากาศเลย